ทำเอาระบบ interactive ของเว็บ thaitv3.com ล่มไปพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ เมื่อเหล่าซุปตาร์จากละครเรตติ้งกระฉูดอย่างปัญญาชนก้นครัว ทั้งผู้จัดแอนทอง พระนางหมากคิมเบอรี่ รวมถึงบรรจง สาวใช้สุดแสบมะปรางวิราการ ที่มารับหน้าที่เป็นพิธีกร TV3 Star Chat เป็นครั้งแรก งานนี้เมาส์มันขำกลิ้งเฮฮากันตลอดรายการ โดยมีเหล่าแฟนคลับเข้ามาร่วมแชทกันสดๆอย่างล้นหลาม ชนิดอ่านคำถามกันแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ
ขอได้ไหมที่อย่ามาใกล้ฉันเลย ขอได้ไหมขยับออกไปนิดเลย
เขินจนเขินจนเกินจะเก็บแล้วเธอ
เธอ
ก่อนจะรู้ความจริงว่าฉัน
ตอนนี้ไปไหนก็มีแต่คนเรียกว่าเจเอมพี่หมากมีคนเรียก
ครับ
ตั้ม
ตั้มใช่ครับเรียกตั้มอีตั้มขี้เก๊กจังวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าคุณตั้มคุณตั้มน่ารักจังเลยครับผมก็หันไปขอบคุณเขาครับผมน่ารัก
แต่คนดูทักฟังผิดนะคะ
ครับ
หนูชื่อบรรจงไม่ใช่อีจงอางนะคะ
ก็ดีใจค่ะก็แล้วพวกเขาทุกคนเนี่ยอยู่ในกองแล้วทำให้รู้สึกแบบบรรยากาศกองมันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เล่นละครออกมาเขาก็เล่นให้มันให้ได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราโชคดีเขาก็จะเป็นที่จดจำของแอนตลอดชีวิตนะว่าเขาเป็นคนที่
แถมงานนี้ยังมีเค้กวันเกิดย้อนหลังให้ผู้จัดแอนได้เซอร์ไพรส์ถึง 2 ก้อน โดยมีคุณบริสุทธิ์บุรณสำริดผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ เป็นตัวแทนมอบให้ นอกจากนี้ยังรับพรดีๆจากท่านเจ้าคุณราชรัตนมงคล ผู้ช่วยเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหารอีกด้วยค่ะ